เอาละค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะไปเที่ยวเกาะสีชังแบบ one day trip 1 วันกันนะคะ ก็ไปดูกันเลย เริ่มต้นเราก็เดินทางจากสถานีสุขุมวิทไปลงที่สถานีเอกมัยนะ เลือกทางออกที่ 2 พอออกจากทางออกที่ 2 แล้วก็เดินตรงไปจะเจอสถานี ผู้โดยสารเอกมัย จากนั้นเดินเข้าไปก็ไปซื้อตั๋วได้เลย เราไปซื้อตั๋วที่ช่องจำหน่ายตั๋วหมายเลข 11 ค่าตั๋วก็จะอยู่ประมาณคนละ 110 บาทนะ พอได้ตั๋วมาแล้วก็ไปรอรถที่ช่องหมายเลข 24 หรือไงนี่แหละ ใช่หมายเลข 24 ก็จะเป็นรถมินิบัสนะทุกคน เราเลือกไปลงที่หน้ามอปู เพราะว่าเรามีคนรู้จักอยู่ที่นั่นก็เดี๋ยวเราให้เขาขับรถพาเราไปเที่ยวเกาะสีชัง เพราะว่า จะได้ประหยัดค่ารถไปอีกทางหนึ่งด้วย <laughs> มั้ง ก็ขึ้นรถกันนะคะทุกคน จะบอกว่ามินิบัสคือนั่งสบายมาก แล้วคือไวมากแป๊บเดียวก็คือถึงอะ พอมาถึงชลบุรีแล้วเราก็จะไปขึ้น เรือไปเกาะสีชังที่ท่าเรือเกาะลอยนะทุกคน ก็ค่าตั๋ว ไปก็ประมาณ 6 บาท เอ้ยไม่ใช่ 60 คือจะบอกว่าทุกคนพกเงินสดไปนะ เพราะว่าเขาไม่รับโอน คือเครียดมากตอนนั้นเพราะว่าคือพกเงินไปกันคนละแบบว่า เศษเงินน่ะ คือแบงค์20แค่ไม่กี่ใบเอง แล้วคือกลัวว่าจะไม่มีตังค่าไปเกาะ คือจะบอกว่าวันที่ไปคือคนเยอะมาก เพราะว่าเป็นช่วงต้นเดือนแล้วก็เป็นเทศกาลตรุษจีนด้วย เกาะสีชังคือคนเยอะมาก ดูดิแกคือจะขึ้นเรือคือคนเยอะมาก ไปถึงก็ประมาณเที่ยงๆนะทุกคน ประมาณ เอ้ยไม่ใช่ดิ ประมาณ 10 โมง คือจะบอกว่าเกาะสีชังเป็นเกาะที่ไม่เคยมาเลย ก็คือมาครั้งนี้ครั้งแรก เป็นเกาะที่มาครั้งแรก แล้วก็เป็นเกาะแรกที่ได้ข้ามไปเที่ยว เพราะว่าปกติไม่เคยเที่ยวเกาะเลย คือใช้เวลาข้ามเรือประมาณ ชั่วโมงหนึ่งมั้ง หรือไม่ก็ประมาณ 40-50 นาทีอะ คือจะบอกว่าเรือขับก็กำลังดี ส่วนการเดินทางวันนี้เราก็เลือกเป็นการเช่ารถนะทุกคน คือเช่ารถบนเกาะก็ราคาประมาณ 250 บาทต่อ วันมั้ง ที่แรกที่เราจะไปวันนี้ก็คือเราจะไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่ ก็คือเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มาก ถ้าเกิดว่าใครข้ามน้ำข้ามทะเลมาไหว้ก็คือจะดวงเฮง แล้วคือวันที่ฉันไปไหว้คือวันนั้นวันหวยออก แล้วคือฉันถูกหวยคือจะบอกว่าเจ้าพ่อเขาใหญ่คือศักดิ์สิทธิ์จริง ก็คือถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็จะมากราบไหว้อีกแล้วก็จะมาเที่ยวอีก เพราะว่าเกาะสีชังคืออบอุ่นมากที่นี่คือแบบบรรยากาศคือดีเลยอะแก คือนี่ก็เป็นวิวจากบนเกาะนะทุกคน ก็ไปต่อกันที่หาด หาดถ้ำพัง คือหาดนี้ก็คือน่าจะเป็นหาดเดียวบนเกาะแล้วแหละที่แบบน้ำใสมากแล้วก็เป็นหาดที่แบบมีจุดกลางตรงกลางเต็นท์แน่นะเออไม่ใช่ดิ มีจุดให้นั่งแบบอะไรนะ นั่งกินนั่งพักผ่อนหย่อนใจอะไรอย่างเงี้ยคือจะบอกว่าน้ำใสเวอร์แล้วก็มีไปถ่ายรูปกรุบกริบที่ถ้ำพังแล้วก็ที่มันจะเป็นแหลมๆยื่นออกมาในทะเลที่เป็น signature ของเกาะสีชังหมดวันแล้วเราก็เดินทางกลับกรุงเทพกันนะคะ ทุกคนก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเอาไว้ติดตามคลิปหน้าว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อ ก็คลิปนี้ก็คือเป็นเสียงพากย์ล้วนๆเลยเพราะว่าเก็บฟุตอย่างเดียว คือทริปหน้าจะมีไปเที่ยวไหนอีกก็รอติดตามชมกันได้เลย เพราะว่าปีนี้จะเที่ยวให้ถึงที่สุด เที่ยวให้สุดๆไปเลย